พระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์ใดที่ทรงมีพระบรมรูปประทับบนเหรียญเป็นพระองค์แรก ภาพ ประกอบเนื้อหา พระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์ใดที่ทรงมีพระบรมรูปประทับบนเหรียญเป็นพระองค์แรก ทุกวันนี้เวลาใช้จ่ายเรามักจะเห็นพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์ไทยประทับอยู่บนเหรียญกันจนเป็นที่ชินตา แต่เคยสงสัยไหมว่าพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์ใดคือพระองค์แรกที่มีการอัญเชิญพระบรมรูปประทับบนหน้าเหรียญ ภาพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระอักษร มีข้อมูลระบุจากกรมศิลปากรบอกว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 คือพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์แรกที่มีการอัญเชิญพระบรมรูปประทับบนหน้าเหรียญ เหรียญที่ประทับพระบรมรูปของพระองค์ มีลักษณะกลมแบนขอบมีเฟือง และด้านหน้าปรากฏพระบรมรูปของรัชกาลที่ 5 ผินพระพักตร์ซ้ายอยู่ครึ่งพระองค์ บริเวณริมของเหรียญมีพระปรมาภิไธยว่า สมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ภาพ เงินตราปรากฏพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ประทับบนเหรียญ ภาพจากกรมศิลปากร ด้านหลังปรากฏตราแผ่นดินซึ่งด้านบนเป็นรูปพระมหาพิชัยมงกุฎ เปล่งรัศมีครอบพระแสงจักรและพระแสงตรี ถัดลงมาด้านล่างเป็นตราอาม เครื่องหมายมักเป็นรูปโล่ที่ภายในผูกเป็นลวดลาย ใช้เป็นสัญลักษณ์ของวงตระกูลผู้เขียน แบ่งออกเป็น3ช่อง ยนต์ ช่องบนเป็นรูปช้างสามเศียรช่องล่างซ้ายเป็นรูปช้างยืนหันหน้าไปทางซ้าย ส่วนช่องล่างขวาเป็นรูปกริชไขว้ มีคชสีห์และราชสีห์ถือฉัตรกระหนาบสองข้าง ถัดลงมาใต้ตราอามปรากฏพระสังวานพรัตนราชวราภรณ์ด้านหลังเป็นเครื่องราชูปโภคมีฉลองพระองค์ครุยเป็นพื้นแบบม่าน ธานพระกรและพระแส้อยู่ด้านซ้าย ฉลองพระบาทอยู่ริมฐานฉัตร ริมขอบซ้ายปรากฏคำว่ากรุงสยามส่วนริมขอบขวามีคำว่า รัชกาลที่ 5 ปรากฏอยู่และริมล่างมีเขียนว่า บาทหนึ่ง แม้ในเหรียญจะไม่ระบุถึงปีที่ผลิต แต่กรมศิลปากรก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า เหรียญนี้ผลิตครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2419 ไม่เพียงกรมศิลปากรที่ปรากฏข้อมูลดังกล่าว แต่กรมธนารักษ์สำนักงานธนารักษ์พื้นที่นครศรีธรรมราช ก็ระบุไว้เช่นกันว่า นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำพระบรมรูปของพระองค์ประทับลงบนเหรียญ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มีการนำพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์ไทยประทับลงบนเหรียญกษาปณ์ ถ้าเราย้อนไปดูในสมัยรัชกาลที่ 5 ช่วงนั้นมีการปรับปรุงด้านการเงิน ยกเลิกการใช้พดด้วงรวมถึงสร้างโรงกษาปณ์เป็นแห่งที่สองครั้งแรกสมัยรัชกาลที่ 4 ขึ้นในพระบรมมหาราชวังเพื่อตอบรับการเติบโตของเศรษฐกิจและการใช้เหรียญที่เพิ่มขึ้น จึงไม่แปลกใจที่พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะปรากฏอยู่บนเหรียญของไทยเป็นครั้งแรก